กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการร้อยเรื่องร้านนะคะ ในช่วงไอเดียร้านเด็ดค่ะที่พี่ตุ้มได้บอกไปช่วงที่แล้วว่าคุณสาวๆห้ามพลาด
ครับ อืม
ทำไมเอ่ย
อ้าวเพราะว่าร้านที่เราจะนำมาวันนี้เนี่ยนะครับเป็นร้านที่เกี่ยวกับเครื่องประดับตกแต่งของสาวๆนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าขนาดของร้านเนี่ยพอเหมาะพอดีดังนั้นคุณสาวๆที่อยากจะมีร้านเครื่องประดับเสื้อผ้าเป็นของตัวเองเนี่ยต้องดูร้านนี้นะครับเพราะเป็นไอเดียที่แบบว่าเก๋จริง
อื ม นะคะร้านนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศโคลัมเบียค่ะ
ๆโคลอมเบียนี่โด่งดังเรื่องเสื้อผ้าเหรอตูน
นั่นน่ะสิแต่ว่าดีไซน์ร้านนี้ต้องบอกนะว่าตุนดูตอนแรกยังแบบ
เอ้ยมันเหมาะกับเมืองไทยมากเลยนะครับ
ชอบอ่ะ นึกว่าอยู่ในประเทศไทยแบบถ้าไปอยู่โซนสยามหรือว่าอยู่ตามพวก
ครับ
community mall นี่แบบ perfect เลยอ่ะ
perfect เลยนะครับทีมงานเราเนี่ยก็พยายามจะสรรหาร้านดีๆนะครับมาฝากผู้ชมกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับในการร้อยเรื่องร้านนะครับมาดูกันดีกว่าว่ามันสวยยังไงนะครับร้านเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นแบบมีเช่าห้องหรือตึกแถวเนี่ยจะเหมาะมากนะครับตามลิโดสกาล่าในสยามเนี่ยนะ
อืม ค่ะ อ่ะ ค่ะ เนาะเพราะพื้นที่มันเล็ก
หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าที่แบ่งเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับร้านเนี่ยจะอยู่หัวมุมพอดีเลยเป็นนั้นกระจกนะครับแต่ตัวเปิดปิดเนี่ยเหมือนเป็นบานเฟียมเล็กๆทำเป็นไม้แบบมีลูกฟักนะครับเหมือนร้านของใครก็ไม่รู้นะครับแต่นั้นประตูสีชมพูนะครับอันนี้เปิดปิดเป็นประตูสีขาวนะครับเข้าไปภายในร้านเนี่ยก็มีการตกแต่งด้วยสีไม้ธรรมชาตินะครับฟอกขาวให้สวยงามแบบสไตล์เด็กสาวแบบผู้หญิงนะครับเก็บขอบด้วยบัวสีขาวๆนะครับทาฝ้าเพดานด้วยสีฟ้าพาสเทลนะครับ
ๆค่ะ อืมซี่ไม้ อื ม <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โห
นะ
หวานมากๆเลยค่ะพี่ตุ้ม
ใช่ไหมฮะ
คือมันเข้าไปแล้วความที่สัมผัสได้คือมันอบอุ่นละมุนแบบมันมีความเป็น feminine อยู่ในนั้นนะคะแล้วก็
แต่ก็แอบเท่นะ
แอบเท่
อ่า
เพราะมันมีไม้
ถูกต้องใช้ไม้ธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกิ่งไม้ขนาดใหญ่นะครับมัดให้ดูสวยงามเรียบร้อยด้วยเชือกปอนะครับห้อยลงมาก็ทำเป็นราวแขวนเสื้อผ้าได้ละอยู่กลางร้านไม่บางด้วยและไม่ซ้ำใครด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ลักษณะของการวางสินค้าที่เป็นพวกเครื่องประดับต่างๆก็ใช้ตอไม้เนี่ยมาวางนะครับขัดผิวให้เรียบร้อยเพื่อจะให้ดูเป็นธรรมชาติแต่โชว์เขาเรียกว่า texture ของมันให้ดีนะครับไม่ดูสกปรกนะครับดูเนียนๆแต่ดูเป็นแบบว่าเห็นเป็นไม้ธรรมชาติหาพวกเขาเรียกว่ากระถางต้นไม้ขนาดเล็กเป็นพวกกุหลาบหินหรือว่าต้นไม้ที่มันสามารถอยู่ในร่มได้นะครับไม่ต้องใช้แดดมากเกินไปใช้หินน้ำตกนะครับมาทำเป็นถาดนะครับมาวางโรยไว้นะครับแล้วก็ใส่โหลแก้วแล้วก็ใส่อ
อือหือ โอ้น่ารักมาก ค่ะ ค่ะ
c เซสซอรี่เล็กๆลงไป
อือหือ
น่ารักนะครับเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยพอมาแขวนนะครับแม้แต่ดูแท็กหรือว่าป้ายของร้านเนี่ยก็ทำสีสันให้มันกลมกลืนกับตัวร้านที่ออกแบบโอ้โหเรียกได้ว่า
ใช่ ค่ะ เขาใส่ใจทุกรายละเอียด
ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะครับกำไลข้อมือต่างๆเนี่ยก็ใช้เป็นกิ่งไม้นะครับพันด้วยเชือกปอนะครับแล้วก็สามารถนำมาเป็นราวแขวนนะครับติดฮุกเข้าไป แขวน accessory ได้นะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรียกว่าเป็นร้านที่ใช้เงินไม่ได้มากเลยแต่ใช้ไอเดียมหาศาลนะครับ
นะคะ
ตัวร้านหรือโลโก้ร้านเนี่ยก็ทำให้กลมกลืนนะครับใช้เป็นตัวหนังสือเขียนนะครับเพราะมันจะดูคลาสสิกนิดๆดูแบบมีชาติตระกูลหน่อยนะครับวางอยู่บนลักษณะของไม้ธรรมชาตินะครับแล้วก็ตอกด้วยหมุดเหล็กก็จะเป็นบอกว่าจะแอบเป็นสาวหวานทีเดียวก็ไม่ใช่เพราะสาวเดี๋ยวนี้ก็มีแอบลุคเท่ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็ไม่ใช่ น่านะคะ
นะครับก็จะทำให้ร้านเนี่ยเราสามารถนำไอเดียเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับร้านของเราได้เลยนะขนาดก็พอเหมาะพอเจาะทีเดียวนะครับ
ถูก นะคะและนี่แหละค่ะไอเดียที่เรานำมาฝากกันนะคะบอกได้เลยว่าใช้งบประมาณไม่เยอะแต่อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งเชื่อเลยค่ะว่าถ้าเจ้าของร้านใส่ใจนะคะมันจะส่งความรู้สึกนี้ไปถึงคุณลูกค้า
ถูก อืม
ว่าโอ้โหร้านนี้นะคะก้าวเข้ามาแล้วเนี่ยตั้งแต่หน้าประตูตั้งแต่สินค้าทุกสิ่งอย่างเนี่ยเจ้าของให้ความสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะรู้สึกดีแล้วก็ประทับใจร้านของคุณ
ครับ ถูกต้องแล้วนะครับ
นะคะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะมีร้านสวยๆแบบนี้นะคะอยากจะมาแชร์กันค่ะแชร์มาได้เลยนะคะที่
ครับ
facebook.com/ร้อยเรื่องร้านค่ะ
นะครับยินดีนะครับเราสามารถเป็นสื่อกลางได้นะครับแล้วก็สามารถพบปะพูดคุยได้ใน
ค่ะ
Facebook ของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ค่ะเวลาของร้อยเรื่องร้านหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ